สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มารับรางวัลทั้งคู่เลย
ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานนี่แหละ
ใจครับ
แล้วก็ได้รางวัลด้วย น่าจะแขนงเดียวเลยไหมครับ ซีรีส์เราที่เข้าไปติดนะฮะก็ยินดีครับยินดีจริงที่ได้รับรางวัล
ครับ
วาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้รางวัลเดี่ยวด้วย
ก็ได้รางวัลนักแสดงสมทบชายครับของเรื่องตาคีครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกนั่นแหละดีใจทุกครั้งอะเวลาตอบเพราะว่าดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์เนี้ยครับ
แบบว่าเราคาดหวังไหมว่าจะมีแฟนๆแบบสนับสนุนแบบโหวตรางวัลให้เราได้ ถึงขนาดนี้
ก็จริงๆก็คาดหวังให้คนดูแค่มีความสุขเนี่ยก็คือเป็นรางวัลของเราแล้ว ตอนนั้นเราก็คาดหวังแค่นี้ครับ แต่ว่าไม่คิดว่าแฟนๆหรือคนดูเนี่ยจะพาเรามาได้ไกลขนาดเนี้ยครับ
ยินแล้วครับเป็นยังไงบ้าง
เช่นกันครับก็คือหน้าที่ของเราคือแสดงผลงานออกไปแล้วจริงๆแค่แฟนๆชื่นชอบผมก็ผมสิ้นสุดที่ตรงนั้นแล้ว แล้วก็การที่แฟนๆช่วยกันโหวตช่วยกันให้รางวัลเราเนี่ยก็คือ จริงๆขอบคุณดีใจมากจริงครับ ที่เขาตั้งใจมอบให้เรา
ในเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แฟนๆก็แบบทั้งให้การสนับสนุนแบบทุกเรื่องที่ผ่านมาเลยทั้งซีรีส์ทั้งผลงานเพลงแล้วก็ ในชีวิตประจำวันด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ถามถึงซีรีส์ที่เพิ่งไปฉายสักนิดนึงค่ะเรียกน้ำตาแฟนๆ
อ๋อ
แต่ว่าท่วมโรงเลยเป็นยังไงบ้างคุณแกงแฟนคลับขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ร่วมโรงนะครับ ก็ไม่เชิงแกล้งครับ ก็นั่นแหละเราก็ตั้งใจจะทำให้เป็น Special EP แล้วกันเป็น Special พิเศษ แล้วก็ได้คุยกันกับทีมงานแล้วแหละว่า โอเค ถ้างั้นเราจะจบหรือว่าปิดฉากตัวละครใน way แบบนี้ ก็หักมุมแฟนๆเหมือนกัน เพราะว่าแฟนๆคาดหวังไปอีกแบบนึง
เรียกได้ว่าคุณคิดว่าคุณเรียกแบบว่าทีมงานแต่งแต่ว่าแบบว่าพอเข้าไปในโรงจริงก็คือแบบว่าเสียน้ำตาแบบว่าทุกคนเลยไม่มีใครออกมาไม่มีใครร้องไห้เลยนะ
ใช่ครับ
แฟนคลับก็คือแบบว่าทำไมคุณทำกับพวกเขาแบบนี้
ก็ตามเนื้อเรื่องครับ ก็แบบฉีกไปอีกแบบนึง จริงๆเนื้อเรื่องเข้มข้นแบบนี้ผมชอบนะ เป็นส่วนตัวเองก็ชอบ taste แบบนี้อะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายก็เฉลยแล้วไง เฉลยทาง
ว่า
แอปพลิเคชันนะครับ ว่าก็ยังอยู่แบบนึงแล้วก็เป็นจบปลายเปิด ผมว่าคล้ายๆแบบมวยกับบอลอะไรเงี้ย อยากจะทำต่อก็ทำไม่ได้ทำต่อก็ปล่อยไว้
เอ๊ะ
feel นั้นใช่ครับ
เอ๊ะเป็นการ spoil หรือเปล่าว่าเอ๊ะจะมีอีกหรือเปล่า
อุ๊ย เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
เรียกว่ายังไม่ปิดจบยังไม่จบที่แท้จริง
ปลายเปิดไว้ครับปลายเปิดไว้
ไปเปิดไว้ครับ
เรียกได้ว่าในเรื่องคุณก็คือเสียน้ำตาแบบว่าเหมือนเยอะเหมือนกันเป็นยังไงบ้างซีน
ผมรู้สึกว่าเป็นซีนที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ แสดงมาเลยอันนี้เราซีนเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ใช่สิซีนในกูร้องไห้
อาจจะซีนเดียวกัน
ครับผมก็ชอบมากครับคือรู้สึกว่า คือเราเข้าใจว่าการแสดงเราอะตอนนี้เราตันได้เท่านี้แต่ว่าพอได้ปล่อยอารมณ์สุดๆแล้วแบบรู้สึกว่าเหมือนมันก็ปลดล็อกขึ้นไปอีกนิดนึงแบบดีใจที่ตัวเองได้พัฒนา skill ด้วยระหว่างทำงานครับแบบ งั้นมันก็ท้าทายดีว่าในอนาคตเราก็คงจะไปได้อีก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 ท้าทายในผลงาน
อีกเลยว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่พัฒนาการแสดงของเราไป
ใช่ครับในระหว่างถ่าย
ส่วนของพี่วอเป็นยังไงบ้างคะแบบในเรื่องคือ character แบบหลายบทบาทมากรับหลายหน้าที่มาก
หลายบทบาท ใช่ครับก็
อายุน้อยหลายอาชีพค่ะ
หลายอาชีพมากครับแล้วก็นั่นแหละเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมได้พัฒนา skill ทางวิชาชีพการแสดงเนี่ยเยอะมากๆต้องขอบคุณมากๆที่เราได้มีโอกาสมาทำอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณตัวเองขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกคนเลยครับที่ทำให้เราได้แบบพัฒนา skill ไปอีกแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งนั่นแหละครับ มาก
ถามผิดนะว่าส่วนตัวคุณชอบอาชีพไหนของพี่วอสุดในเรื่อง
อาชีพเหรอ
ให้ซีนไหนอาชีพไหนแบบ the best สุด
ยาก มีแต่ว่าทุกๆอาชีพนี่คือมันเด่นคนละแบบอยู่แล้วครับแต่ว่าที่ทึ่งสุดๆเลยผมให้2อาชีพก็คือที่เป็นช่างแต่งหน้ากับคนขับรถบรรทุก อันนี้จะ ตาตึง
เออตาถึงว่านึกว่าจะแบบให้ซีนแบบคนสวยขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นั่นไงก็ช่างแต่งหน้าด้วย
เปลี่ยนลุคไปเลย เรียกว่าการแสดงของทั้งหยิ่นและวอร์แล้วก็คือพัฒนาในเรื่องนี้ไปอีกแบบขั้นแบบว่าเราจะได้เห็น พัฒนาไปเรื่อยไปเรื่อยๆใช่ไหมคะว่าเรื่องหน้าอาจจะมีแบบว่ามี character อะไรอีกไหมมีให้แฟนๆได้รับชมไหม
ก็ เราก็จะมีคุยกันกับทีมตอนนี้อยู่ในกระบวนการคุยว่าจะมีโปรเจกต์ในอนาคตอะไรบ้างนะครับก็นั่นแหละ
ก็ถ้ามีเรื่องหน้ามันก็เราก็ควรจะเก่งกว่าเราในเมื่อวานอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าผมว่ามันลุ้นดีกว่าว่ามีหรือไม่มีหรืออะไรยังไงเอาใจเชียร์ทีมงานแล้วกันครับขอให้ทำงานกันง่ายๆ
มีแอบบอกได้ไหมว่าจะมีแบบโปรเจกต์คู่ของเราอีกไหม ในปี
ในปีนี้เหรอครับ ก็จะมีที่รู้แล้วก็จะมี fan meet แล้วก็ fansign ที่เราจะได้ไปเจอแฟนๆทุกคนแล้วก็
ใช่ใช่
มี เชื่อว่ามีอีกหลายโปรเจกต์เลยครับที่ตอนนี้ยังหุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอปล่อยในช่วงเวลาที่เหมาะสมครับแต่ว่า ให้มีผลงานให้แฟนๆได้ดูแน่นอนครับ
ต้องถามถึง fan meet สักนิดนึงเตรียมตัวไปถึงไหนบ้างคะ
ก็ไปจริงๆไปมา2ที่แล้วครับ เราก็เตรียมตัวโชว์เตรียมตัวอะไรมาแหละ ไว้แล้วแล้วก็พร้อมไปเจอแฟนๆจริงๆเราพร้อมไปปล่อยจอยเรียกว่า enjoy กันหน้างานดีกว่าเพราะว่าแฟนๆเขาก็ต้องการมาเจอเรา เรื่องของ performance หรือว่าโชว์ก็เป็นส่วนหนึ่งอันนั้นเราก็เตรียมตัวไปแล้วซึ่งไปมอบความสุขให้เขาหน้างานอย่างเต็มที่ดีกว่านั่นคือสิ่งที่เราทำได้เต็มที่
แบบเห็นมีแบบว่าช่วง fansign hi bye อะไรอย่างงี้แฟนๆก็คือคิดธีมมาแบบว่าเพื่อที่จะแบบว่าทักทายกับคุณหรือเป็นไงบ้างคะแบบเราสนุกสนานกับธีมของแฟนคลับไหม
สนุกสนานนะครับก็แปลกใหม่แต่ละคนก็จะมีรูปเล่นบ้างบางคนมาบอกว่าเรียกป้าหน่อยเอ้าเวลาเราเรียกก็ไม่พอใจ
อ้าว
อะไรมันก็งงๆแหละก็เขาคงมีความสุข
อ๋อ
ครับ
แต่ก็ดีใจครับคือเราเล่นกันแหละทุกอย่างมันก็มีความสุข
เรียกว่าสนิทสนมกับแฟนคลับประมาณนึง
เกินเนาะสนิทเกินไปแล้วด้วย
มีแบบว่าธีมอะไรที่พีคสุดไหมที่เราแบบว่าเฮ้ย
<chuckles>
ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คิดธีมมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาก็มีแต่งตัวแบบตามอย่างเช่นแบบ ประเทศเขาอ่ะเขาก็จะแต่งเป็นธีมแบบชุดของประเทศเขาอย่างเช่นเกาหลีเขาก็จะใส่ชุดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฮันบกเหรอ
อืม
แล้วอะไรมาแล้วก็เราก็แบบว้าวแต่งตัวกันสวยมากครับ ใช่มี prop มีอะไรแบบ อลังการมาก
แบบว่ามันจะมีทั้งโพลหมัมหมีโพลแฟนสาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คุณแบบว่าให้คะแนนทีมไหนแบบว่าเด็ดสุด
ผมเพิ่ง มีแฟนประมาณตอนนี้อัปเดตรวมๆแล้วน่าจะ899คน เพราะว่ามาขอเป็นแฟนกันเพียบเลยแล้วเราปีใหม่เราเลือกที่จะไม่ปฏิเสธ
เออเรารับได้หมดโพลแฟนมาเลยพี่วอคะ
ผมก็จริงๆเราก็รักกันทุกโพนะครับ แต่จริงๆมัมหมี่เนี่ยก็คืออยู่ในใจอยู่แล้ว รักแม่เนี่ยบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว แต่ว่าโพแฟนเนี่ยโพแฟนสาวเนี่ยก็จะมีอะไรซับซ้อนนิดนึงคือเขาเป็นแฟนสาวเรานะแต่เขาอยากให้เรารักกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
คือความสัมพันธ์ยังไงนะ
แปลกๆแล้วจริงๆเรารักกันอยู่แล้ว
เออแต่ว่าเขาเป็นแฟนสาวเราไม่ใช่เหรอ
แต่เขาไม่หึงเลยครับเขาอยากให้เรารักกัน
ทำไมถึงอยากให้ไปรักคนอื่น เขาไม่หึงเขาไม่หึง
หมายถึงว่าเราสองสามคนอะไรประมาณ
เพราะว่าเราอยู่กันได้สามคน
ใช่ครับผม
นั้น
หรือว่าเขาอยากจะให้แค่เราสองคน
ความสัมพันธ์ อ๋อ
แต่ก็อยากจะเป็นแฟนเราด้วย
เป็นแบบว่า
แต่อยากจะเป็นแฟนสาวนะ
จริงๆแล้วเป็นแฟนเป็นคนใจกว้างเหมือนกันเลย
ครับ
เออเราไม่ได้เป็นคนใจแคบเนาะอยู่
อืม
ไม่ได้ใจแคบ
ได้หลายคนประมาณ30 ล้านคนในประเทศไทยนี้
โอ้ย
อืม
อ่ะถ้างั้นฝากขอบคุณแฟนๆแล้วฝากแฟนติดตามนิดนึงค่ะ
ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่สนับสนุนเรามา ตลอดจริงครับในทุกๆเรื่องเลยตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบันนะได้พวกเราได้รับรางวัลด้วยก็ขอบคุณจริงๆครับในอนาคตถ้าเรามีโอกาสก็อยากจะสร้างผลงานดีๆให้ทุกคนได้รับชมอีกไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ รอติดตามได้เลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ